ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังลำลองทำนายฝนฟ้า โดยหมอลำวิทยาหอมหวลหรือสารคาม ประสานเสียงแคนโดยหมอแคนสมบัติสิมลา เชิญรับฟังครับ
โอ้ยโอ้ยแล้วฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ แล้วเพิ่นว่าเสียงความหัวความคอแม่นพวกเจ้าได้ยินบ่ หรือเมากอดตั้งแต่หมอนหรือเมานอนซ่อนแต่สู้หรือเมานอนซ่อนแต่สู้ บ่ฟัง ป่า แม่นพาลงบ่ฟังฟ้า แม่นพา ลงโอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยนาโอ้ยละนา เอาอันนี้สังกัดไม่มาหอดแล้วฟังเอาเด้อพ่อใหญ่ฝนสิดีหรือสิแรงแต่ฟังฟ้าได้ส่งเสียง ฟังก่อนลำในเรื่องนี้เรื่องเป็นคติฝนสิดีทำนาให้จือเอาเดินลงป่าพันไปได้ป่าห้องเดือนกุมภาเป็นปีใหม่ห้อง3 4 5 คำหรือ6 คำก็ได้จำไว้คู่สุคน หลวงปู่พระครูศรีเป็นผู้ซ้อซ้อคนอยู่ในวัดดงเข่ง มีหลักการความจริงจือเอาเดินลงป่าพันไปได้ป่าห้องวันอาทิตย์หรือวันศุกร์ปีนั้นแสนสีดีดักน้ำงามเหลือล้นประชาชนกันเช้าบ้านประชาชนกันเช้าบ้านขันตาบ้านขันสมเซน เด้อแม่เด้อผ้ากันแตกขึ้นมาหน้าหัวดอกไห้สวนเอาในหน้าก็เขียวล้วนก็ในสวนก็เขียวอ่อนอ่อนซ้อนเด้พี่น้องมางามแท้คู่สุอันส่วนหน้าคุมว่านั่นก็เสียหายเพียงเล็กน้อยน้ำมันหลายเกี่ยวบ่ได้ที่เสียเขาว่าเนาเหม็นนี่เป็นเกณฑ์ถูกต้องของอาจารย์ผลสอนสั่งฟังต่อไปข้างหน้าวันนี้บ่ดีวันจันทร์ฟ้าห้องนี้วันจันทร์ฟ้าห้องนี้ฝนบ่ดี จากกันน้อย เด้อแม่เด้อฝนตกมาน้ำหน่อยหน้าแรงก็ขาดเคินฝูงชาวนาพากันเอิญหาฝนบ่ได้ขาดเอิญเท่าใด กะบ่พอเอิญเท่าใดกะบ่พอปีนี้ว่านายลายเดือนหกกายไปแล้วเดือนหกกายไปแล้วเดือนเจ็ดเพ่ง ลมพัดปี เด้อแม่เด้อเดือนแปดมีแต่มาแรงผู้เพียงบินบุญก็ใส่กันฝูงแมงวันแมงกำพีบินน้ำกันเป็นโมโมปูกามโคงออกบ่ได้สิตายข้างอยู่บางหูฝูงหมูปูป่าน้อยบักหอยหน้าแล ไง พากันไต่ข้างไอพากันไต่ข้างไอออกจากหูบ่ได้สิทนนอนแดดเผาพวกคนเฒ่าเงางวนเราทนทุกข์อกหัวใจเฮหนสิขาดฝนทนแรงถึงยามแรงขันยามซ้อมถึงยามแรงขันยามเศร้าเสียงหอยเอาเบา บ่มวงเบาบ่มวน เมโน ญาติลูกหลานเพิ่นบ่อ้วนสิหิวเขาขาดปลาหันไปได้ป่าห้องตรงต่อวันอังคารบอกประมาณฝนตกกันแต่พอเพียงหน่อยฝนตกมาลงมาหน่อยขันไก่ฝอยนอตายเคิงบ่สุมเลืองเด้อพี่น้องบ่สุมเลืองเด้อพี่น้องโอ้ยวันนี้โอ้ยวันนี้หากบ่ดี พอลุงเอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยนาโอ้ยละนา เอาอันนี้ขั้นปีใดป่าห้องตรงต่อวันพุธปีนั้นสุดสิริน้ำงามพ่อใดการทำนาก็พ่อใดขายปอก็คุ้มค่า ฝนตกมาก็รู้เรื่องปีนั้นก็บ่เสียปลูกบักเขือบักพริกใบในนาเขียวชะอมแผ่นดินสุมหญ้าปงอ้วนหัวค่อยได้ว่าอยู่กินหันปีใดป่าห้องตรงตรอวันคู่วันพฤหัสบดีดักซุ่มเย็นกันเมืองบ้านเลือดูการขันมาแล้วเลือดูการขันมาแล้วขันเมษาฟ้าใหม่ เดือนออกเมฆทรงเสียงแผดห้องฝนฟ้ากำลังน้องตกลงมาถูกต้องน้ำไหลน้องเต็มทงทาตกแต่เดือนเมษาจะนอน7 8 9ปีนั่นมาในหลายเดือน12สุดท้ายฝนตกมาบ่ได้ขาดฝนตกมาบ่เอื้อนห้ำเขาว่าแก่เหลืองฟังหลานลำได้เรื่องเพียงเวลาแต่กุ้มค่าเสียเงินตาบาทแดงก็พอได้ดอกแม่คุณเจ้าผู้แก้มจนวุ่นฟ้าห้องต่อวันเสาร์วันที่7เสียหายบ่นายได้ลงป่าการทำหน้าคันปีนี้เสียที่บ่กุ้มค่า ฝนตกมา บ่เอื้อนเดือนเก่าเขาเนาเมนผมเคยเห็นมาแล้วหลายปีเป็นตานายผมเคยเห็นมาแล้วขาหลายปีเป็นตานายน้ำท่วมเมืองหนองคายน้ำท่วมเมืองหนองคายเขาเสียหายเกี่ยวบ่ได้เขาเสียหายเกี่ยวบ่ได้โอ้ยคนห่วงโอ้ยคนห่วงแม่นใส่กัน ว่านอคนเอ้ยโอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยละนา